อ๋อนี่ก็เพิ่นก็มารับงานไว้คือว่าละครับ U55 เฮาก็เหลืออีก 2-3 มื้อประมาณนี้แหละครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ยังติดงานอยู่เนาะครับก็เลยเอา M62 มาลากท่อก่อนครับตอนนี้ ก็จังรอติดตาม U55 เฮาครับผม ตอนนี้เบิ่ง M62 ไปก่อนครับ ช่างติ เป็นคน ขับครับ ดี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  ระยะทางการ ลากไปกะไกลอยู่แล้วครับผม ประมาณ 600-700 เมตรพู้นล่ะครับเกือบโลครับเพราะว่ามัน ลากโค้งนะครับนี่ครับไปตามคันนาที่เขาขุดไว้นะครับ มื้อนี้ก็สังว่าโซพลังสักหน่อยครับผม เด้อฟ้าจะโค้งแท้ แหงเพิ่นหลายเพิ่นละสนุกเฮ็ดครับ ท่อนี่ก็คือเขาสิเอาไปกวบไว้ตรงที่เป็นที่ระบายน้ำเป่งน้ำที่สิมาไอในการเกษตรของเราเนาะครับผมเดี๋ยวผมจังพาไปเบิ่งตรงหัวท่อมันครับ ว่าเขาจะไปไว้ตรงจุดใดเนาะครับเนี่ย เราจังไปเบิ่งกันครับตรง หน้างานเลยครับผม คนครับครับ โอ้ตีลังกา ตั้งแล้วตั้งแล้ว
ตั้ง
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวไปจับให้เพื่อนก่อน
ตั้ง
เอ้ย
ในการบ่แต่งก็อันแรง
ใครอยู่
ก็รอเสียเต้งอยู่นะ
<laughs>
นะ
เมื่อกี้เนี่ยมันตั้งครับท่อมันตั้งไปไปไป โอ้ใส่เอาใส่เอาเนาะตัวนี่ แดดก็แดดครับผมเอาเลยไปเลย แน่ โซ่มันบ่ส่งอย่างนั้นครับ มันก็เลยเป็นมานี่ครับ เออ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงวังหน้าแล้วครับ กะสิเอามาลงครอบตรงนี้แหละครับ ไว้ครับ นี่แหละครับ ครอบตรงก๊อกปล่อยน้ำนี่นะครับ ไว้ ครับ เอาสิเอาท่อ เดี๋ยวว่างๆ ผมจั่งมาถ่ายให้เบิ่งครับผม สิเอาท่อมาครอบตรงนี้แหละครับ ไว้ครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวรอวันว่างๆ ครับผม U55 เอามาทำงานพุ้นละครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม สำหรับ M62 เฮากะยังอีกหลายมื้ออยู่ครับ มาเฮ็ดนะครับ ทางฝั่งพุ้นกะมีแมคโคร มีรถ 10 ล้อครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับทางพุ้น เอา โอเคครับ อันนี้ก็มาเห็นนี่แหละครับ หน้างานเนาะครับ ก็นี่แหละครับ ที่เฮามาเหมาลากท่อก็มาครอบตรงนี้แหละครับผม ไว้ครับ แล้วว่างๆ คือว่าละผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม อ๋อ ช่างติเพิ่นก็เก็บแล้ว มื้อนี้เพิ่นก็สิพักเที่ยงแล้วครับผม โอเคครับผม คือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม สำหรับ M62 เฮาครับ ของทีมงานช่างแขกเนาะครับ